ความเชื่ออยู่คู่กับคนเรามาหลายยุคหลายสมัย และแต่ละวัฒนธรรมก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป และอีกหนึ่งความเชื่อที่อยู่คู่มากับทุกวัฒนธรรม คือความเชื่อเรื่องของสัตว์ที่นำพาลางร้าย และสัญลักษณ์แห่งความตาย สัตว์บางชนิดที่เกี่ยวพันกับความตาย จากอดีตจนถึงปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้มีมาช้านาน ตลอดในประวัติศาสตร์วัฒนธรรมในหลายชาติ สัตว์หลายชนิดมีความเกี่ยวข้องกับความตาย แต่เหตุใดสิ่งมีชีวิตบางชนิดจึงมีความหมาย เหมือนกันกับการสิ้นสุดของชีวิต บางชนิดขึ้นชื่อในเรื่องการแจ้งเรื่องคนตาย ในขณะที่บางชนิดมีความเชื่อมโยง ที่คลุมเครือมากว่าเป็นของยมทูต คลิปนี้เสียงปักษาจึงพาทุกคนมาทำความรู้จักกันกับ สัตว์เจ็ดชนิดที่เกี่ยวข้องพัวพันกับความตาย ชีวิตหลังความตายในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน หนึ่ง นกเงือกดำแอฟริกาใต้ หรือ Bucorvus leadbeateri เป็นนกกินเนื้อที่ล่าสัตว์และแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร พบได้ตามทุ่งหญ้าสะวันนาและพื้นที่ป่าเปิดในปี สองพันสิบสี่ Journal of Ethnobiology and Ethnomedicine มีการสำรวจผู้คนกว่า เก้าสิบแปด คนใน เก้า ประเทศ ทั่วแอฟริกาตอนใต้และตะวันออก พวกเขาบอกว่านกชนิดนี้คือสัญลักษณ์แห่งความตาย และการทำลายล้างตามความเชื่อคนเหล่านี้ นกเงือกดำแอฟริกาใต้จัดว่าเป็นนกแห่งลางร้ายในซิมบับเวและมาลาวี บางคนบอกว่านกเงือกดำเกาะบนหลังคาบ้าน จะนำโชคร้ายมาสู่ผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน ถ้าหากเห็นฝูงนกเงือกดำ คือสัญญาณของความตายที่กำลังจะมาเยือน ในแทนซาเนียนกเงือกคือพาหะของวิญญาณ คนที่ตายแล้วและวิญญาณที่โกรธแค้น สอง แมลงปอสีแดงเกาะอยู่บนปลายสนิมโลหะ แมลงปอฤดูใบไม้ร่วง Sympetrum frequens พบเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ในญี่ปุ่นแมลงปอสีแดง Red Dragonfly Sympetrum frequens จะโผล่ออกมาเมื่อโตเต็มวัยจากทุ่งหญ้า แล้วอพยพบินขึ้นไปบนภูเขาสูง เพื่อหาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ พอเติบโตเต็มวัยในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงจะบินลงมาจากภูเขาไปยังพื้นที่ด้านล่าง แล้วผสมพันธุ์ในพื้นที่ระดับต่ำกว่าภูเขา ในช่วงเวลานี้ตรงกับเทศกาลฤดูร้อนหรือโอบอน ซึ่งเฉลิมฉลองวิญญาณของผู้ตายที่กลับมาเยี่ยมคนที่พวกเขารัก ผลการศึกษาชาติพันธุ์วิทยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าแมลงปอสีแดงขนาดใหญ่ถูกมองว่าเป็นผู้ส่งสารของวิญญาณเหล่านี้ สาม กลุ่มแร้งห้าตัวอยู่รวมกันท่ามกลางดงหญ้า แร้งเอเชีย Gyps fulvus เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลย ที่แร้งมีอยู่ในรายชื่อสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับความตาย แร้งใช้ประสาทสัมผัสอันเหลือเชื่อของกลิ่น เพื่อตรวจจับซากศพที่ห่างออกไปกว่า หนึ่ง ไมล์หรือ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้าสามสี่สี่ กิโลเมตร แร้งชอบที่จะบินวนรอบซากศพ และจิกกินเนื้อศพบนพื้นดิน แต่ในอียิปต์โบราณ แร้งถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด ในวงจรแห่งชีวิตและความตายตาม Royal Anthropological Institute of Great Britain and Ireland หรือสถาบันมนุษยวิทยาแห่งสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ แร้งสัญลักษณ์เทพโมดแม่ของสรรพสิ่ง ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่า นกแร้งทุกตัวเป็นตัวเมีย และเกิดจากไข่ตามธรรมชาติ ทำให้มีผ้าโพกศีรษะนกแร้ง โดยพระมเหสีฟาโรห์หรือฟาโรห์สตรี เพื่อการปกป้องคุ้มครองตามความเชื่อ บางวัฒนธรรมมองว่า แร้งเป็นวิธีศักดิ์สิทธิ์ในการกำจัดศพ ชุมชนไซโรแอสเตอร์ในอินเดีย ที่รู้จักกันในชื่อพาซีส ชาวพุทธวัชรยานในทิเบตก็พึ่งพาแร้ง เพื่อกินศพคนตายของพวกเขา ในแนวทางที่เรียกว่าฟากฟ้าฝังศพ ตามความเชื่อ Science History Institute Museum and Library ในฟิลาเดลเฟีย ในอดีตคนสยามเชื่อว่า ถ้าแร้งเกาะหลังคาบ้านไหน จะทำให้บ้านนั้นพินาศล่มจม ต้องบอกว่าพญาหงส์ทองมาเยือน แบบเรียกเฮียว่าตัวเงินตัวทองนะครับ สี่ค้างคาวที่กำลังบินอยู่บนพื้นหลังสีดำ ค้างคาวแวมไพร์ทั่วไปหรือ Dermodes rotundus ในบางวัฒนธรรมเชื่อกันมานานแล้วว่าค้างคาวมีความเชื่อมโยงกับความตาย ชาวเมารีในนิวซีแลนด์เชื่อมโยงค้างคาวกับโฮคิโอไอ ตามตำนาน คือนกกลางคืนที่เชื่อกันว่าสามารถทำนายความตาย ตามความเชื่อ The Ropo Book of Maori Proverbs ค้างคาวบินในเวลาพลบค่ำโฮคิโอไอบินในเวลากลางคืน ตำนานเล่าว่าไม่เคยมีใครเห็นนกชนิดนี้มาก่อน แต่ได้ยินเสียงร้องในความมืดเฉพาะกลางคืน แต่อาจเป็นไปได้ว่าจริงๆ แล้วโฮคิโอไอเป็นนกที่สูญพันธุ์ไปแล้วที่มีชื่อว่า Haast's Eagle Hieraaetus moorei มันคือนกล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่พอที่จะล่าเด็กเล็กได้ ห้า นกฮูกอินทรียูเรเชียน ที่มีดวงตาสีส้มแหลมคม มีกระจุกหูและมีขนจุดมองไปทางซ้ายหรือ bubo bubo ในหลายวัฒนธรรมนกฮูกเกี่ยวข้องกับความตายส่วนหนึ่ง เพราะนกส่วนใหญ่ออกหากินเวลากลางวัน นกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของความตาย และผู้ส่งสารเทพเจ้าจากยมโลก ตามความในหนังสือ Hull Reaction Press สองพันเก้า โดย Desmond Morris ในตำนานโรมันเสียงร้องหวูดของนกฮูกเป็นสัญญาณของความตายที่ใกล้เข้ามา เชื่อกันว่านกฮูกได้ทำนายการตายของจักรพรรดิโรมันหลายองค์มาแล้ว ความเชื่อที่คล้ายกันถูกค้นพบ ในระหว่างการสำรวจแบบสัมภาษณ์ที่ดำเนินการในพื้นที่สูงของเขตนิรีทางตอนกลางของเคนยา มีการสัมภาษณ์เกษตรกร เจ็ดสิบสอง ราย ในพื้นที่มีนกฮูกจำนวน แปด แห่ง โดยมีการสัมภาษณ์และถาม สองถึงสิบสอง ครั้งในพื้นที่ โดยได้ถามว่าชุมชนเผ่าเชื่ออะไรเกี่ยวกับนกฮูก ชาวนา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่า เสียงร้องของนกฮูกทำให้มีคนตาย บางหมู่บ้านในไทยเชื่อว่า นกแสก มันเป็นนกฮูกชนิดหนึ่งครับ ถ้าเกาะหลังคาบ้านหรือบินผ่านบ้านใคร บ้านนั้นมักจะมีคนตายในอีกไม่นาน แต่ชาวสวนปาล์มหลายแห่ง กลับชอบนกแสกเอามากๆ เพราะมันจับงูและหนูเก่งมากๆ บางแห่งสร้างรังให้อยู่เลย หรือมีไม้เสาให้นกแสกเกาะ ตอนต้นปาล์มเพิ่งจะเริ่มปลูก หก อีกาเกาะอยู่ทางด้านขวาของป้ายหลุมศพ ที่มีรูปร่างคล้ายไม้กางเขน อีกาหรือ Corvus เอส พี เป็นนกที่ฉลาดมาก ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับความตาย อีกาหรือ Carrion Crows Corvus Corone เป็นนกที่ฉลาดมากที่กินทุกอย่าง ตั้งแต่ผลเบอร์รี่ไปจนถึงเนื้อที่เน่าเปื่อย ตามตำนานพื้นบ้านของชาวไอริช มันเป็นหนึ่งในสามเทพธิดาแห่งสงคราม ที่มีรูปร่างเป็นอีกาตามศตวรรษที่ สิบเก้า ใน Proceedings of the Royal Irish Academy ที่แนะนำคติชนวิทยาได้ระบุว่า เธอสามารถคาดเดาการนองเลือด ซึ่งมันทำให้ทหารหวาดกลัวในสนามรบ หนูโผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำ โดยเผยให้เห็นหัวและอุ้งเท้า ขณะมองออกไปอย่างระมัดระวัง หนูหรือ Rattus เอส พี มันคือพาหะนำเชื้อโรคหลายชนิด ซึ่งบางชนิดอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ ในศตวรรษที่ สิบสี่ หนูถูกกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุของกาฬโรค ซึ่งเกิดจากการแพร่กระจายของแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Yersinia pestis ผู้คนต่างคิดกันว่า หนูเป็นแหล่งสะสมหมัดที่เป็นพาหะของกาฬโรค โรคระบาดที่ได้ฆ่าชีวิตคน ยี่สิบห้า ล้านคน ในทวีปยุโรปในเวลาเพียง ห้า ปี แต่ผลการศึกษาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าหนูไม่ใช่พาหะนำโรค แต่คนหมัดและเหาะต่างเป็นพาหะนำพาเชื้อโรคส่วนใหญ่ ไปแพร่กระจายในที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สาระเพิ่มเติม กาฬโรค เห็บหมัดเหาะมักกระโดดหนีจากสัตว์ตาย มันทำให้เชื้อโรคในสัตว์ตายมักจบสิ้น แต่คนกลับนำพาเชื้อโรคไปได้ไกลมาก ทั้งทางบกเดินเท้าขี่ม้าทางเรือโดยสาร ไข้กาฬโรคที่มาโผล่ในสยาม ก็เดินทางมาจากยุโรปทางเรือ เพราะเชื้อการโรคใช้เวลาฟักตัวไม่นานนัก และมีการส่งต่อต่อ ในคนที่ติดโรคแบบลูกโซ่ คาดว่าคนราว สองร้อย ล้านคนตายจากโรคนี้ ตามตำนานนครศรีธรรมราช เมื่อโรคหาหรือกาฬโรคระบาดจนต้องย้ายเมืองหนี แต่การย้ายเมืองก็ยังพาคนติดโรคไปด้วย โรคจึงระบาดหนักขึ้นแพร่หลายไปได้ไกลขึ้น ในยุโรปและจีนบางเมืองจะปิดประตูเมือง และกักกันคนป่วยไว้ในเขตคนติดโรค ถ้ารอดตายและมียารักษาจึงจะปล่อยออกมา การโรคสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชทำให้สูญสิ้นพราหมณ์ในภาคใต้ไปเลย แต่เดิมมีพวกพราหมณ์ในดินแดนนี้ พวกพราหมณ์ต้องแต่งงานในวรรณตน การมีลูกกับคนพื้นเมืองต่างวรรณะ ลูกจะกลายเป็นพวกจัณฑาล รวมทั้งการบรีสายเลือดชิดเกินไป มีผลทำให้พวกพราหมณ์ในภาคใต้หายไป พวกพราหมณ์ที่อุปโลกกันในภาคใต้ ไม่ใช่สายเลือดแท้ เป็นพวกเลือดสีโคลน หรือมโนขึ้นมาเองว่าตนเป็นพราหมณ์ ข้อมูลนักวิชาการพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้ ส่วนพวกพราหมณ์ในกรุงเทพ สืบทอดสายเลือดกันมาแต่กรุงเก่า จะมีการ import เจ้าบ่าวเจ้าสาวจากอินเดีย คำสัมภาษณ์พระราชครูพราหมณ์ท่านหนึ่ง เพราะมีคนวรรณพราหมณ์น้อยมากในกรุงเทพ รวมทั้งหลังการปฏิวัติปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐไทยไม่ส่งเสริมสนับสนุนพิธีกรรมพราหมณ์ ทำให้พราหมณ์หลายคนต้องแบนเข็ม เปลี่ยนสายงานอาชีพเดิมในสยามมากขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับชอบกันไหม แล้วทุกคนเคยได้ยินได้ฟัง เรื่องราวความเชื่อไหนกันมาบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าเคยก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อยากฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับเราเสียงปักษา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ